สวัสดีครับเพื่อนชาว Socialcam นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอัปปะค่าตรงโชคชัยศรีนะครับ วันนี้เรามา meeting กันกับเพื่อนๆ ทั้งหมด แปด คนด้วยกัน เราขอแนะนำเพื่อนๆ ทั้ง แปด คนนะครับ นี่อันนี้เพื่อนคนแรกชื่ออะไรแนะนำตัวหน่อย
ชื่อเก้ครับ
อะไรนะ
เก้ครับ
พูดดังๆไม่ได้ยิน
เฮีย
เอาชื่อเฮียขอบคุณมากจ้าชื่อเฮียจ้า คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะนาย
มันได้กี่วิเนี่ย
ชื่ออะไร
เอาจริงเหรอ
ทำไมกล้องไม่โฟกัสมึงวะ
นัดจังไร
ชื่ออะไร อ้าวไม่แนะนำตัวหญิงด้วย หน้าตาดีแล้วหญิงด้วย
แล
นี่อันนี้มากับแฟนเอ้ยไม่พี่ชายพี่ชาย ไม่ใช่แฟนนี่มากับพี่ชายชื่ออะไรจ๊ะ
เฮ้ย
ชื่ออะไรอ่ะ บอกถามชื่อ
พูดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหน้าเปลี่ยนเดี๋ยวหน้าเปลี่ยน
นีน่าค่ะ
เดี๋ยวหน้าเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวที่แอคกันหน้าเปลี่ยน
นี่อันนี้ เออ อันนี้เขาเรียกว่าป่านี่คือเก่ง อันนี้เป็นก็
คนนี้คนสวยค่ะ
หืกล้าเนาะ นี่เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ขออยู่กับเพื่อนๆกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกัน บ๊ายบาย